เปิดใช้
กูก็มี
กูมีคูณสามคูณสองไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เหมือนกันเลยเหี้ยกูได้มา
<laughs>
The Blade เลยอะ อุ้ยต้นไม้แม่งน่ารักนะเฮียพอแบบมันเตี้ย
สีสีสีเหลืองมีไอ้โม่งนะเว้ย
อืม
ถ้ามัน target ใครแล้วมันบินมามึงกระโดดลงไปเลย
มึงคำนวณค่ะคือจำไว้เลยนะไม่ว่าจะด่านก็ตามอ่ะบล็อกแค่สี่สิบแปดบล็อกอะไม่ดิ หลอกเหล็กประมาณสี่สิบแปดอันอะเอ้ยยี่สิบสี่อันอะสามารถต่อได้หนึ่งอย่างเว้ยไม่ว่าจะไปกลางหรือไปเกาะ
ๆไม่ไม่ไม่ประมาณของกูก็คือสองร้อยบล็อกเว้ย
ปวด
ต่อต่อรอบ map เลยไหมไอ้เหี้ย
สักสักประมาณพันบล็อกอะค่อยวางใจตัวเองเลย
คันจิตาโซคันโอ้ยเหี้ย โอเคกูขอโทษลงมายิงกู
ควาย ลบเกมทิ้งไซสัตว์
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนกมาบ้าน
ใช่ เนี่ยแต่เตียงมันโล่งมากเลย กูไปตีบ้านมันนะเดี๋ยวมาไปนึง บ้านมันโล่งไงไอ้ที่นั้นไอ้ที่นั้นนั่งสมาธิอยู่ Time to kill your home bridge มึงฆ่ามันเหรอ
ใช่
นั่นแย่ว่ะ
มึงรออะไรรอเตียงมึงระเบิดก่อนไหมไอ้เหี้ย
เออเฮียกูต้องตีดิ
<laughs>
เฮีย ตอนแรกกูจะไม่ตีกูจะเผาเลยแต่กูเห็นเตียงมันโบแล้วไม่ได้ต้องใช้ดาบไปเฮีย
เฮียเคอรี่เลยฆ่ากูเคอรี่เลยฆ่ากู
เจเจเจ มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วหันมาดิ
ต้นไม้ช่วยกูด้วยต้นไม้ เคยต้นไม้แล้วกูทืบมันปิดหน้าปิดหลังแล้วเป็น combo หนึ่งเดียวกัน มึงตายหาซะเถอะไอ้เหี้ยเคอรี่นั่นแหละ
โอเคกูได้ผลตอบแทน ผลตอบแทนทางธุรกิจ อาเจไป
ไปกลับบ้าน
บ้านกูมีอะไรวะมันมา
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเราแพ้เลยกลับบ้านเร็ว
กัดยอ
คันจิตาโซ คันจิตาโซ กลับบ้านละ ไอ้เหี้ยมึงเป็นคนอะไรบ้านกูมากวะ
favorite บ้านเลยกูกูใช่พวกมึง
เมื่อกี้สี
มึงชื่นชอบเลยบ้านกู สีเหลืองวะสีเหลืองสีฟ้าจะไม่ได้
สีฟ้าแตกแล้ว เฮ้ยสีฟ้าบ้านกูนี่วะ
<laughs> favorite เลย เอ้ยสีเขียวไอ้สัตว์สีเขียวมาบ้านไม่ช่วย อุ้ยอุ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยอ๋ออ๋อ ยูเมเตกุดาไซ ยูเมเตกุดาไซ
Happy
ยูเมเตกุดาไซยูเมเตกุดาไซ
birthday
ยูเมเตกุดาไซ
time
โอเค ควายกระจอก กลับบ้านทัน
เฮ้ยเชี่ย มันมึงตี damage damage กูเท่ามึงวะทั้งที่กูดาบเหนือกว่ามึงนะ ว้าว Amazing
โอ้ยหลังกูหลังกูอีอ่ะ เฮ้ยมึงมึงไปบ้านไอ้สัตว์
มันอยู่ข้างบนไม่ไปบ้าน แต่มันมาละ เพื่อวันข้างหน้าบิลฟูสเดี๋ยวเปลี่ยนคลาสดีกว่าคลาสนั้นนะรู
สวยเพื่อน
รูเซียไม่ค่อยสนุกอะ
โอ้เจ็บว่ะแป๊บนึงพักก่อน
มาละมาละแจกละ
โอ้ยเฮียเกือบจะตายเมื่อกี้ไอ้เฮีย ไปยง
Who is auto kick ใครใช้ auto kick
ใคร
มึง
เขาเขาจะตอบมึงไม่ได้ไอ้เฮีย ควายเฮีย
คนนี้ฆ่ามึงอะ ถ้าเจ๊แปลเนี่ย อ๋อรู้แล้วทำไมกูแพ้มัน อ่ะคุณเล่นเกมแล้วจู่ๆคุณสงสัยว่าเอ้ยทำไมกูแพ้มันวะอ๋อรู้เลย
อุ้ยแห้งเหรอไม่ตัวมึงลอยงั้นน่ะ สีเหลืองอ่ะ
ไอ้ดีเปล่าเออเชียไม่มีไอ้เชียไม่มีลงด้วยนี่หว่าอ๋อรอได้เหรอ แบบรอยังไงอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิแพรรี่
ไอ้ที่มันมันเหมือนมันลอยอ่ะมึงมึง get feel อ่ะ
คนใช้บินได้เหรอ
กูอธิบายไม่ถูกกูอึ้งมากไอ้เหี้ย
ค้อนเป่าเจดเปล่า
เออเจมันในนี่นะกระทบพื้นแล้วมันลอยได้นะ เพื่อวัน
กูน่าจะหวั่นวิตกเกิน ช่างแม่งเถอะ เฮ้ยเหลือ what the motherfucker
สีเหลืองอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน มองมาถึงบ้านมันเหรอ เออบ้านมันยังไม่แตกเลยดีกว่าจะว่าไปนึกว่าแตกแล้วเนี่ยเลยไม่ได้ไปยุ่ง ทำไมกูเห็นในมือมือไอ้แพรมันถืออะไรสักอย่างเลยวะ
อ๋อเครื่องดูดฝุ่น
อ๋อถุยเหี้ยก็เหี้ยละ
เป็นอย่างนี้แหละมันชอบบั๊กมันคนถือเหี้ยอย่างหนึ่ง
<laughs> เสียงเหี้ยแล้ว
มีคนคือไอ้เหี้ย
คนดูดมา มันคนดูดมาแล้วดีดไอ้เหี้ย
เตียงมันระเบิดละ
มีคนดูดเนื้อไอ้เหี้ย
อยู่กลางน่ะใครวะ
ต้นไม้
เพื่อน
ไประเบิดบ้านอะไรเหี้ย
ไหวอยู่แล้ว ไหวมั้งบ้านเรากันได้อยู่แล้ว มีใครอยู่บ้านบอกจะว่าไป
ไอ้เหี้ยนี่เล่นใจหมาวะ
เออไอ้เฮียยิงธนูใส่ควายเอ้ย เหมือนมึงเก่งไอ้เฮีย
มึงคิดจะสวนกูด้วยการเทนูโง่ของมึงยิงกูเหรอกระจอก
มึงคิดว่ามึงไปโยมากแล้ววะหึดาบเพชรแล้วไงวะมึงคิดว่ากูดาบเด็กกูเหรอไอ้สัสกูตาย
<laughs>
เฮีย
ไปอย่างเทพตายอย่างหงส์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมีมาน้ำช่วยไอ้เหี้ยมีน้ำมาน้ำตั้งสี่ตัว
โอ้ไอ้เหี้ยไลฟ์สเตลไลฟ์สเตลสี่ไอ้สัตว์เยี่ยมไปเลย มันน่าเข้าสุดท้ายเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ปลานีโม่ ปลานีโม่สี่ตัว
อ๋อ
อ๋อไอ้สลอด
นีโม่อะ
สล็อต
มันมีปลานีโม่สี่สี่แล้ว
เอ็กสลอด
กลายเป็น Power Ranger Power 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 Ranger
พาวพาวเวอร์เอ็กสลอดเนี่ย
มันใช้พัฒนูป่ะ
ใช้คอร์ดโบ
ใช้ดิ
เหรอกระจอกจัง แหมแช่จนตัวบานเลยมึง งั้นขอมาเก็บกวาดมึงหน่อยแล้วกัน แบงแบงแบง แบงแบงแบงเฮ้ยเหี้ยมันมีเขาบอกเหมือนกูเลยแต่กูแรงกว่า เพราะบ้านกูเจนสอง เหี้ยมันวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ป
วาร์ปกลับบ้านนะ
ไม่ไม่มันวาร์ปไปบ้านแดง มันจะอ้อมไปตีบ้านเราหรือเปล่าเนาะ
มาดิกูอยู่กันสองคน
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
ไม่ดิกูอยู่กับไอ้ต้นไม้อะ
มันกำลังไปมันอยู่เจนเพชรบ้านเราแล้ว
อุ้ยบ้านมันเจนสามนั่นเนี่ย
ก็ใช่ไงมันเลยยิงแช่จนตัวเปียกตัวเปียกอะ มันน่าจะโลมากแหละเพราะมันก็โดนยิงกูไปเยอะอะ อืม
<laughs> โดนต้นไม้ฆ่า